ก็จะเป็นกลุ่มที่ หลังจากนี้ก็จะเป็นการรวมคะแนนจากท่านคณะกรรมการนะคะ กลุ่มที่ 10 ค่ะ ชื่อทีมว่า Crystal Team นะคะ3หนุ่ม3มุมนะคะ บนเวที test ไมค์ค่ะ
Test test.
Test
โอเคนะคะ ประจำตำแหน่งเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ จับเวลาค่ะ 3 2 1 เริ่มค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากทีมคริสตัลครับ พวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Help You ลดความเสี่ยงอย่างเท่าทันด้วย Help You ครับผม ก็อันดับแรกเลยครับ ผมขออนุญาตขึ้นตัวเลข จำนวนหนึ่งขึ้นมาก็คือ 14,669 ก็คือจำนวนที่มีคนตายเพราะโรค มะเร็งปอดนั่นเองครับจากปี 2564 ครับผม แล้วพอผมไปดู อัตราของมันแล้วเนี่ยผมพบว่าเมื่อปี 2560 จนถึงปี 2564 เนี่ยอัตรามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องมะเร็งปอดเนี่ยเราจึงไม่สามารถที่จะมองข้ามมันไปได้ครับผม แล้วสาเหตุมะเร็งปอดคืออะไรแน่นอนครับมันมีหลายสาเหตุมากๆเลยทั้งเรื่องสูบบุหรี่อะไรต่างๆ แต่ในที่นี้เราจะไปโฟกัสไปที่ตัว PM 2.5 นั่นเองครับผม แล้ว ไอ้ PM 2.5 มันมีผลจริงไหมซึ่งผมไปดูในงานวิจัยแล้วเขาบอกว่ามันมีผลจริง ๆ และมีผลหลักด้วยนั่นเองครับผม แล้ว PM 2.5 เนี่ยมันเกิดจากอะไรล่ะ
PM 2.5 นะครับ เกิดจากได้หลายปัจจัยเลยครับ แต่ประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกจริงๆ ก็คือ climate change ครับผม ซึ่งตอนแรกเราจะเริ่มที่สเกลของระดับโลกครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูล 30 ปีย้อนหลังนะครับ อุณหภูมิของโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสูงรวมกับปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็จะเพิ่มขึ้นสูง ซึ่ง เป็นตัวทำให้เกิด PM 2.5 ครับผม ต่อมานะครับ เราก็จะย่อยลงมาที่สเกลของประเทศไทยนะครับ อุณหภูมิของประเทศไทยก็จะสูงขึ้นเช่นเดียวกันครับ แล้วเราก็มาย่อยดูปริมาณ PM 2.5 ในรายเดือนนะครับ ก็จะเห็นว่า ในช่วงต้นปีนะครับ ค่า PM 2.5 นะครับ จะมีค่าสูงสุดครับ และลดลงมาในฤดูฝนครับ แล้วมันสอดคล้องกับ PM 2.5 ยังไง เราก็ใช้ข้อมูลย้อนหลัง 5 ปีนะครับ ในการทำนายว่า PM 2.5 เนี่ย ข้างหน้ามันจะมีค่าเพิ่มขึ้นไหม ซึ่งจากที่พลอตนะครับ ก็จะได้เส้น trend line นะครับ เป็นเส้นเฉียงขึ้นนะครับ ซึ่งทำให้เรารู้ว่า PM 2.5 เนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นแน่นอน
ครับผมในเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่า PM 2.5 จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วเราทำอะไรได้ล่ะ นอกจากว่าเราจะป้องกันตัวเองนั่นเองครับผมแล้วเรามีวิธีการป้องกันอะไรบ้างล่ะ อย่างเช่น การสวมแมสหรือว่าการไม่ออกจากบ้านเลย หรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นการซื้อเครื่องฟอกอากาศมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำโดยที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งที่เราอาจจะไม่อยากทำก็ได้อย่างเช่นการซื้อเครื่องฟอกอากาศที่มีราคาแพงเราอาจจะไม่ได้มีงบอะไรขนาดนั้น หรือว่าการใส่แมสที่เราไม่เคยไปใส่แมสแต่ก็ต้องมาใส่เราก็อาจจะมีเชื้อโรคอะไรบางอย่างจากแมสก็ได้ แล้วก็เรื่องการออกนอกบ้านเราก็ต้องจริงๆเราก็ต้องออกนอกบ้านอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ต้องมันแบบว่ามันเป็นการ ฝืนธรรมชาติของตัวเองเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงมีสิ่งหนึ่งเราเล็งเห็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นธรรมชาติของเราแต่เราสามารถเอามาใช้ป้องกันได้ นั่นคือการกินอาหารนั่นเองครับผมแล้วยังไงล่ะ ผมก็เลยลงไปหาข้อมูลกันครับว่าการบริโภคอาหารของประชากรแต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีประมาณไหน แล้วก็โรคมะเร็งเนี่ย เขาเป็นกันยังไงบ้างในแต่ละพื้นที่กันครับ ซึ่งผมก็เลยลองไปเอา ข้อมูลบางอย่างของแต่ละ Data ของสองไฟล์นี้มา ก็จะได้เห็นว่า ตัว ข้อมูลของคนที่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ครับกับคนที่ตายจากโรคมะเร็งปอดเนี่ยจะพบว่ากราฟมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าดูแบบผิวเผินอาจจะไม่ได้มีการเกี่ยวข้องอะไรกันใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าดูดีๆนะครับ ความสัมพันธ์มันคือความสัมพันธ์แบบการผกผันกันจะสังเกตเห็นว่าถ้าเส้นมันบางถ้าเส้นบางเส้นมันเอียงลง อีกเส้นหนึ่งมันก็จะเอียงขึ้นไป ซึ่งมันเป็นการความสัมพันธ์แบบว่า ผกผันกันนั่นเองครับผม ครับนี่คืองานวิจัยที่แบบว่าการที่ดื่มแอลกอฮอล์มันมีผลต่อมะเร็งปอดนั่นเองครับผม อ่ะแล้วทีนี้เราเลยเอามาลองแบบว่าทำ machine learning ดูไหมเพราะว่าเราก็มีข้อมูลอย่างอื่นนอกจากการดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองครับผม ก็เลยลองมาทำเป็นneural network ครับผมแล้วก็ MLP regression นะครับผมก็จะได้ การประเมินประมาณนี้ครับ ซึ่งการประเมินประมาณนี้เป็นผลที่ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยครับผมอาจจะมีการปรับแต่งนิดหน่อยอาจจะได้ดีมากกว่านี้ครับผมแล้วผมก็เลยลองเอาค่าอย่างอื่นที่มันไม่เคยเอาไป test เอาไปใส่ดูแล้วปรากฏเพราะว่าผลลัพธ์ที่มันออกมาครับมันออกมาเกือบจะตรงกับข้อมูลจริงเลยครับผม แล้วทีนี้ก็คืออันนี้รูปประเมินนะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้ครับผมแล้วทีนี้ผมเลยคิดว่าจะเอามาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Heal You นั่นเองครับผมก็แอปพลิเคชันนี้นะครับจะเป็นตัวที่จะคอยเก็บรวบรวมว่าเรานะออกนอกบ้านมากี่นาทีแล้วอะไรประมาณนี้เดี๋ยวดูชมตัวอย่างเดี๋ยวนะครับ ก็เราก็เวลาออกนอกบ้านก็กดปุ่มปุ๊บมันก็จะนับเวลาที่เราออกจากบ้านแล้วก็นับด้วยว่าฝุ่นของเรานั้นน่ะเราเก็บไปแล้วเท่าไหร่ที่เราสูดไป พอเราออกกลับเข้ามาบ้านปุ๊บพอเรากดปุ๊บมันก็จะมีคำแนะนำขึ้นมาว่านี่นะ เราควรทำอย่างนี้สวมแมสหรือว่ากินอาหารประเภทนี้นะอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่าหนึ่งชีวิตของใครบางคนอาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งชีวิต แต่มันอาจจะเป็นโลกทั้งใบของใครคนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดโปรเจกต์นี้ได้ถูกนำใช้ต่อ ผมหวังว่า
หมดเวลานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มสุดท้ายด้วยนะคะ โอ้นะยอดเยี่ยมทุกกลุ่มเลยเอาละค่ะท่านคณะกรรมการได้สอบถามนะคะสำหรับกลุ่มสุดท้ายค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ
ครับผมว่าเริ่มต้นดีแต่ว่าจบงงๆนิดหน่อย คือมันเหมือนกับ เฮ้ยวันนี้ฝุ่นน้อยกินเหล้าได้อย่างนั้นหรออะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ คือตอนแรกเราปูมาทรงว่าฝุ่นพิษส่งผลต่อมะเร็งแล้วอยู่ดีๆ cross มาว่า ดื่มเหล้าส่งผลต่อมะเร็งอะไรเงี้ยแล้วตกลงอันไหนหรือว่ามันร่วมกันหรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อมันร่วมกันครับเพราะว่า สาเหตุที่เอาเหล้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่ามันก็เป็นเครื่องดื่มอย่างหนึ่งมันก็เหมือนสิ่งที่เราต้องกินอย่างหนึ่งอะครับก็เลยคิดว่าเอามาร่วมด้วยครับ
ใช่ใช่นั่นหมายความว่าคำถามคือว่าถ้าวันนี้ฝุ่นพิษเยอะ ผมไม่กินเหล้ากินเหล้าไม่ได้ห้ามกินเหล้าถ้าวันนี้ฝุ่นพิษน้อย ไปสังสรรค์ได้อย่างนั้นหรือเปล่า
อ๋อก็อารมณ์ประมาณนั้นครับซึ่ง แอปของเราครับมันก็อารมณ์เหมือนเป็นอาหารเสริมที่เราจะทานก็ได้หรือว่าจะไม่ทานก็ได้ก็เหมือนกับแอปที่จะเลือกทำตามก็ได้หรือไม่ทำตามก็ได้แต่ถ้าทำตามก็อาจจะดีต่อเราตัวเราครับผม
ผมว่าต้องวิจัยแบบ นึกออกไหม มันพวกนี้มันระยะยาวเหล้าก็เป็นระยะยาวฝุ่นพิษก็ระยะยาวผมไม่แน่ใจ เออมัน แต่ที่บอกว่าเริ่มต้นดีอะเพราะว่าเริ่มมีการอ่านงานวิจัยเริ่มมีการ ทำ นั่นแหละคือศึกษาแล้วก็แบบพูดถึง global climate change อะไรเงี้ยคือเริ่มต้นสวยอะไรเงี้ยแต่ว่า ติดตอนท้ายนิดนึง
ต่อเนื่องจากดรวินนะคะก็คือไอตอนที่เราตั้งเป้าหมายเนี่ยคืออาจารย์ไม่มั่นใจว่าเราตั้งโจทย์ไว้ว่าอะไร ตั้งโจทย์ไว้ว่าคนเป็นมะเร็งปอดเพราะอะไร หรือเปล่า เราบอกว่าเป็นเพราะ climate change แล้วเพราะอะไรเพราะ PM คือมันแล้วต่อมาก็เรื่องอาหาร คราวนี้คืออาจจะเริ่มต้นตั้งแต่จุดตั้งต้นนะคะว่าจริง ๆ แล้วเราอยากรู้อะไร แล้วปัจจัยที่มันมีผลเนี่ยในตอนตั้งต้นน่ะที่เราสมมติฐานเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้าง คือตอนนี้เหมือนเราบอกว่า พอมี PM นะแล้วเราก็จะไปปรับชีวิตด้วยการไม่ออกจากบ้านด้วยมันไม่เหมาะ ฉะนั้นเราควรมาดูเรื่องอาหาร มันก็เหมือนกับเรา เขาเรียกอะไรนะ มันแกว่งไปไม่มี เขาเรียกอะไรมันไม่ ได้มีหลักการที่เราจะตั้งขึ้นมาแล้วก็ตอบโจทย์ให้มันชัดนะมันแบบเหมือนเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นการตั้งต้นที่ดีนะ แต่ว่าอยากให้มันชัดเจนกว่านี้นิดนึงแล้วเราจะได้รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ย เราควรจะแก้ที่จุดไหน หรือว่ามันอาจจะมีหลายปัจจัยมากกว่านี้ก็ได้แม้อาจจะไม่ได้มีแค่สองถ้าถามว่าคนเป็นมะเร็งปอดเพราะอะไรมากที่สุด เราตอบได้ไหมคะตอนนี้ เราจะได้ไปแก้จุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอเคนะคะ โอเค หยุดเวลาค่ะครบถ้วนทั้ง 10 กลุ่มแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราทั้ง 10 กลุ่มเลยค่ะ สุดยอดเลย สุดยอดเลยนะคะแต่